ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป อี พี ที่หนึ่งนะฮะตอนที่สองนะครับ เพราะว่ามีอีกตอนหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับใน อี พี หนึ่งนะครับเรื่องของโดเมน range และฟังก์ชันนะครับในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากเด็กๆต้องรู้นะครับว่าโดเมน range และฟังก์ชันเนี่ยเราจะทำยังไงและตรวจสอบอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อ่านะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราจะเรียนกันสองเรื่องนะครับสองเรื่องนะตอนนี้ตอนที่สองนะคือเรื่องของโดเมนและ range นะครับครูจะมีโจทย์มาให้แล้วให้ดูว่าโดเมนคืออะไร range คืออะไรนะครับตามจริงแล้วเคยเรียนตั้งแต่ตอนม สี่ นะครับตอนม สี่ แต่ว่าจะมาทวนอีกรอบนึงว่าเราจะดูโดเมนเนี่ยนะครับดูสมาชิกตัวหน้านะครับแล้วก็ range เนี่ยดูสมาชิกตัวหลังนะครับแล้วมันเป็นฟังก์ชันเราจะดูยังไงนะครับทีนี้อันที่สองที่มาเรียนก็คือเรื่องของฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันก็คือในการตรวจสอบว่าให้ความสัมพันธ์มาให้ดูว่าให้ความสัมพันธ์ตัวนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นเนี่ยเพราะอะไรนะครับผมโอเคนะนะครับเพราะฉะนั้น อี พี นี้จะมีแค่สองเรื่องเท่านั้นนะครับ ซึ่งในหนังสือเรียนนะครับ พวกเราจะได้เรียนในหน้าที่ สี่สิบสี่ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบเจ็ด นะครับแบบฝึกหัดบางอันครูไม่สามารถที่จะสอนหมดได้นะครับ ด้วยความจำเป็นทางเทคนิคหลาย ๆ อย่างนะครับ จะเฉลยที่สำคัญสำคัญให้พวกเรานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยครับว่าแต่ละแบบ จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ
สวัสดีครับก็เป็นคลิปนะครับ อี พี หนึ่ง ตอนที่ สอง เรื่องฟังก์ชันนะครับ ในส่วนนี้ครูจ้องจะมาสอนในเรื่องของโดเมนและ range นะครับ มันอยู่ในหน้าที่ สี่สิบสี่ ในหนังสือนะครับ โดเมนคืออะไรนะครับ ขออนุญาตสรุปก่อนแล้วกัน โดเมนคือเซตของนะเซตของ เซตของสมาชิกตัวหน้านะครับ ในคู่อันดับของความสัมพันธ์ R เขียนแทนด้วย นะครับ เขียนแทนด้วย D แล้วก็ห้อย R นะครับ ส่วน range นะครับ range เนี่ยนะฮะคือเซตของคู่อันดับตัวหลังนะครับ ตัวหลังโดเมนคือตัวหน้านะนะครับ range คือตัวหลังนะครับ ในคู่อันดับของความสัมพันธ์ R เขียนแทนด้วย R ใหญ่ห้อย R เล็กแบบนี้นะครับโอเคนะนะครับนี่คอมเมนต์นะฮะมาดูตัวอย่างแล้วกันมาดูตัวอย่างเขาบอกว่า ให้ R ของครูจ้องความสัมพันธ์เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง คู่อันดับ หนึ่ง สอง คู่อันดับ สอง สี่ คู่อันดับ สาม หก คู่อันดับ สี่ แปด นะครับให้หาโดเมนของความสัมพันธ์นะโดเมนก็คือดูตัวอะไรฮะตัวตัวหน้านะ ตัวหน้า ตัวหน้ามีเลขอะไรบ้างเอ่ยเลขหนึ่ง เลขสองเลขสามแล้วก็เลขอะไรครับเลขสี่นี่คือตัวหน้านะครับเวลาเราเขียนเขียนเป็นเซตก่อนนะฮะเซตของหนึ่งคอมมาสองคอมมาสามแล้วก็คอมมานะครับสี่แบบนี้คือโดเมนนะครับโดเมน ส่วน range ให้ดูสมาชิกตัวหลังนะฮะตัวหลัง ตัวหลังมีเลขอะไรบ้างสอง สี่ หก แปดลูกเขียนเลยสอง สี่ หกแล้วก็แปดนี่คือ range นะครับ range โอเคนะเคยเรียนแล้วแหละตอนม สี่ นะครับ พอนึกภาพออกนะครับอ่ะมาดูต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดของพวกเรานะมันอยู่ในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะฮะหน้า สี่สิบสี่ exercise ที่ สองจุดหนึ่ง ซี นะฮะ สองจุดหนึ่ง ซี เขาบอกว่าให้หาโดเมนและ range นะครับของความสัมพันธ์ต่อไปนี้นะของความสัมพันธ์ต่อไปนี้ ซึ่งมันมีทั้งหมดหลายข้อนะครับครูจ้องขออนุญาตยกตัวอย่างมาแค่ สี่ ข้อเห็นภาพก่อนแล้วกันนะครับเราสามารถทำตามลอกตามแค่ สี่ ข้อนี้ก็ได้นะครับหรือใครอยากทำมากกว่านั้นทำได้เลยครับ ข้อหนึ่งก็มาหาหาโดเมนใช่ไหมอ่ะเขียนไว้ก่อน ดี อาร์ โดเมนครูจ้องใช้ปากกาแดงนะฮะ อ่า ดี อาร์ โดเมนใช่ป่ะอ่าโดเมนก็ดูตัวหน้าเนาะ โดเมนให้ดูตัวหน้านะฮะดูตัวหน้าตัวหน้าคือเลขอะไรหนึ่ง สอง สามง่ายครับทีนี้ก็เป็นเซตของหนึ่ง สอง สาม ถูกป่ะ range ของความสัมพันธ์อย่าลืมห้อย R ด้วยนะครับ ดูตัวหลังมีอะไรเอ่ยสอง สามแล้วก็อะไรฮะสี่ใช่ไหมสอง สามแล้วก็สี่นะครับ นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อที่สองบ้างที่มันแปลกใหม่มากเขาบอกว่า R คือความสัมพันธ์ของคู่อันดับ x y นะครับที่เป็นสมาชิกของ n คูณ n n คือจำนวนนับนะฮะเนี่ย จำนวนนับนะฮะ จำนวนนับก็คือมีอะไรบ้างเอ่ยเลขที่เรารู้ก็คือเลขอะไรเอ่ยนับอ่ะหนึ่งถูกไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมไปเรื่อยๆถูกไหมจำนวนนับเนาะ ทีนี้เรามาดูอะไรบ้างดูคู่อันดับนี้ฮะลูกอ่า x บวก y เท่ากับสิบ อ่า x บวก y เท่ากับสิบแสดงว่าจำนวนนับสองตัวเนี่ยเวลามันบวกกันแล้วเนี่ยนะบวกกันแล้วเนี่ยมันต้องได้อะไรฮะ ได้สิบเป็นคู่อันดับอ่ะเขียนแจงมาก่อนอ่าครูจ้องมีอะไรบ้างเอ่ยที่บวกกันได้สิบถ้า r ถ้า x เป็นเลขหนึ่งสมมุตินะ x เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอะไรได้สิบก็เป็นอะไรฮะหนึ่ง เก้าถูกปะ ถูกไหมหนึ่งบวกเก้าได้สิบ สองกับอะไรล่ะ แปดถูกไหม สามกับอะไร เจ็ดถูกไหมฮะ สี่กับอะไรครับ สี่กับหกถูกปะ ห้ากับอะไร ห้ากับห้าถูกไหมห้าบวกห้าได้สิบ ถูกปะหกล่ะ หกกับสี่ถูกไหมมันกลับเดิมเนี่ยเจ็ดกับสามนะฮะ แปดกับสองแล้วก็ เก้ากับหนึ่งนะฮะ แล้วสิบกับศูนย์ได้ไหม สิบกับศูนย์ได้ไหมฮะไม่ได้นะเพราะจำนวนนับเริ่มที่หนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นมีกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะครับเก้าตัวพอเราเขียนแจงสมาชิกเราเราจะหาหาโดเมนได้ละโดเมนคืออะไรอ่ะโดเมนก็คือสมาชิกตัวหน้าใช่ป่ะ ตัวหน้ามีเลขอะไรเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเราก็มาตอบเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถูกป่ะ ส่วน range ของครูจ้องมีอะไรบ้างเอ่ยตัวหลังใช่ไหมเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งใช่ไหมฮะก็เป็นเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองแล้วก็หนึ่งถูกไหมฮะอ่านี่คือ การเขียนสมาชิกแบบแจกแจงแล้วก็มาหาโดเมนและ range นะครับ พอนึกภาพออกนะ โอเคทีนี้มาดูข้อที่สามต้องแจกแจงกันมาก่อนเราจะหาโดเมนเล่นได้ เขาว่าคู่อันดับ x y นะครับคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบนะ i ลบนี่คือ i ลบนี่จำนวนลบนะฮะ นี่จำนวนเต็มลบนะครับนี่ตัวเนี้ยนะครับจำนวนเต็มลบ ซึ่งสองตัวเนี้ยมันบวกกันแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ระหว่างอะไรเฮ้ยระหว่างศูนย์กับลบอะไรฮะลบหก อ่ะความเข้าใจก่อน ลบหก <coughs> ระหว่างศูนย์ลบหกมีเลขอะไรบ้าง อ่าระหว่างศูนย์เลขหกมีเลขอะไรบ้างเอ่ยแต่ว่าเลขที่มีคือเลขอะไรฮะ ต้องมีอะไรเอ่ยต้องมีลบห้าใช่ป่ะ ลบสี่ลบสาม ลบสองลบหนึ่งศูนย์ศูนย์ได้ไหม ศูนย์ไม่ได้เพราะระหว่างเนาะต้องได้เลขเหล่านี้ถูกไหม อ่าเลขเหล่านี้คือถ้ามันบวกกันแล้วเนี่ยมันต้องได้เลขระหว่าง ลบศูนย์ถึงหกก็คือเลขเหล่านี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้มานั่งดูมันแจกแจงละอ่ามาแจกแจงอ่าครูจ้องต้องมีอะไรบ้างเอ่ย ถ้าครูแจ้งครูแจ้งครูจ้องแทนเลขอ่า ลบหนึ่งนะ ลบหนึ่งมันเต็มลบเนาะลบหนึ่งบวกบวกอะไรเอ่ยอยู่ระหว่างลบหกลบหกกับศูนย์ก็ ก็มีเต็มไปหมดเลยถูกไหม มีอะไรเอ่ยมีลบหนึ่งกับลบหนึ่งได้ไหมลบหนึ่งบวกลบหนึ่งถูกไหมลบหนึ่งบวกลบหนึ่งได้ลบสองถูกไหมลบสองอยู่ในนี้นะอ่า ลบสองกับอะไรเอ่ย ลบหนึ่งกับลบลบหนึ่งกับลบสามลบหนึ่งกับสองลบสองได้ไหมลบหนึ่งลบสองก็ได้นี่เนาะ ลบหนึ่งลบสองได้ถูกไหมอ่าได้ลบสาม ลบหนึ่งกับลบสามได้ลบสี่ถูกไหมฮะอยู่นะ อ่าลบหนึ่งกับ ลบสี่ลบห้าได้ไหมฮะได้นะรวมได้ลบห้าได้นะฮะ ต่อไปลบสองกับอะไรเอ่ย ลบสองกับลบอะไร ลบหนึ่งได้ไหมได้ลบสามถูกไหม ลบสองกับลบอะไรฮะลบสองลบสี่ถูกไหม ลบสองกับลบอะไรฮะ ลบสามได้ลบห้าได้ไหมลบสองได้นะครับได้ห้า ลบสองลบสี่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าได้ลบหกถูกไหมอ่า ต่อไปลบสามกับอะไรเอ่ย ลบสามกับ กับอะไรครับ ลบหนึ่งใช่ไหมลบสี่ถูกไหมฮะ ลบสามกับลบอะไรฮะ ลบสองในลบห้าถูกไหมอ่าทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ ลบสี่ล่ะลูกก็ไปแจงมาเรื่อยๆลบสี่กับ ลบหนึ่งได้ไหมได้ฮะลบสี่กับลบสองไม่ได้ละ ถูกปะ อ่านี่คือนี่คือโดมนี่คือความสัมพันธ์ของเราถูกไหม ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเราได้ความสัมพันธ์แบบนี้แล้วเราก็ไปหาอะไรเอ่ย ไปหาอะไรฮะ ไปหา หาโดเมนของความสัมพันธ์แล้วก็เลนส์ของความสัมพันธ์ข้อนี้มานะครับ เพราะนั้นการบ้านนะครับเป็นข้อคิดละกันให้พวกเรานะครับไปทำข้อสาม ข้อสามข้อนี้นะฮะและข้อสี่เองนะครับข้อสามและข้อสี่เองนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ข้อสามข้อสี่นะครับนี่คือโดเมนและเลนส์นะครับจบไว้แค่นี้นะครับ อ่าจบไปแค่นี้เรื่องต่อไปอ่าเรื่องต่อไปที่ครูจะมาสอนคือเรื่องของฟังก์ชันนะฮะฟังก์ชัน ฟังก์ชันไม่ยากเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะสำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญมากมากเลยออกข้อสอบเข้ามหาลัยเยอะมากนะบอกเลยเยอะมากจำอย่างนี้ครับฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันก็คือ ให้เรานะครับ เขียนโดเมนเนี่ยเราต้องรู้จักโดเมนโดเมนกับจับกับ range ได้เพียงหนึ่งตัวทำนี้นะฮะ ฟังก์ชันถ้าเป็นฟังก์ชันนะโดเมนจะจับกับ range ได้เพียงหนึ่งตัวนะครับฟังก์ชันห้ามแหกนะห้ามแหกเดี๋ยวดูนะว่าห้ามแหกยังไงนะฮะอ่ะมาดูความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง ก่อน อาร์ หนึ่ง คือคู่อันดับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ นะฮะเวลาเราดูฟังก์ชันให้เราเขียนอย่างนี้ครับเป็นเกาะสองเกาะเกาะที่หนึ่งคือโดเมนอ่า ดี อาร์ ตัวหน้าตัวหน้าเป็นเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สามก็มีเขียนเลยศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่เขียนโดเมนไว้ ทันไหมทันไหม ตัวหลัง คือ range คือ range คือเลขอะไรเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ลูกเขียนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคไหมทีนี้เราจับคู่กันจับคู่กันอ่า จับคู่กันศูนย์คู่หนึ่งใช่ป่ะก็ชี้กันมาศูนย์คู่หนึ่ง หนึ่งคู่สอง สองคู่สาม สามคู่สี่แบบนี้จับคู่ไม่ไม่แหกเขาเรียกไม่แหกคือจับเดียวเดียวเดียวนี้เป็นฟังก์ชันฮะ เป็นฟังก์ชันฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูที่ไม่เป็นนะเป็นเป็นยังไงนะฮะอ่า เอามาดูข้อสอง อ่าเขียนก่อนเขียนเกาะที่หนึ่งก่อนเกาะที่หนึ่งคือโดเมน เกาะที่สองคือ range นะฮะเขียนมานี้ก่อนอ่ะตัวแรกลบหนึ่งลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามเขียนมานี้ก่อนนะครับตัวหลังหนึ่งหนึ่งสี่เก้าหนึ่งหนึ่งสี่เก้าอ่ะจับคู่ลบหนึ่งหนึ่งตึ๊บหนึ่งมันซ้ำกันเขียนตัวเดียวนะครับโทษที เขียนตัวเดียวนะมันซ้ำกันนะหนึ่งสี่เก้านะอ่า ลบหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งจับคู่ด้วยกันอ่านี่หนึ่งกับสองกับสี่จับคู่สามกับเก้าจับคู่แบบนี้สังเกตว่ามันแหกไม่ลูกแหกคือมันไม่คือมันลูบไปหาตัวเดียวกันนะฮะนี่ไม่เป็นไรนะฮะไม่แหกนะครับนี่ตัวนี้นะฮะแบบนี้เป็นฟังก์ชันฮะ ดูดีนะฮะเป็นนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้แหกออก นี่ห้ามแหกนะครับห้ามแหกอ่ะมาดูข้อสามนะครับข้อสามนะครับมีสมาชิกตัวหน้าคือโดเมนคือมีเลขอะไรบ้างเอ่ยศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองก็เขียนศูนย์หนึ่งสองถ้ามันซ้ำมันเขียนแค่ตัวเดียวนะครับตัวหลังมีหนึ่งสองสามสี่กูก็เขียนหนึ่งสองสามสี่อ่ะจับคู่ทีนี้ ศูนย์คู่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์คู่สองศูนย์สอง หนึ่งคู่สามแล้วก็สองคู่สี่สังเกตเลยครับพี่น้องนะฮะสังเกตเลยครับว่านี่เรียกว่าแหกนี่แหกนี่แหกนี่แหกแหกแหกเห็นไหมมันแหกออกเห็นไหมเนี่ย มันอ้าออกเห็นไหมฮะ ถ้าแบบนี้เราจะสรุปว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะฮะไม่เป็นฟังก์ชัน เห็นยังนะครับเพราะนั้นโดเมนหนึ่งตัวจะจับ range ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนี่จับสองตัวแบบนี้ไม่เป็นฟังก์ชันทันทีโอเคนะครับเริ่มมาออกแล้วนะทีนี้มาดูโจทย์กันอ่าโจทย์ของพวกเรานะครับ จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบหก นะครับแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง ดี นะครับก็อาจจะให้ทำแค่สามข้อนะครับ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง ของครูจ้องคือคู่อันดับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็คู่อันดับ สอง หก ตรวจสอบว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันหรือเปล่าเวลาทำเนี่ยให้เราเขียนนะครับทดๆลงมานะ ให้เขียนเป็นวงกลมสองวงใช่ไหมลูกถูกไหม นี่ฮะสอง สี่ สองลูกก็มาเขียนนะสอง สี่อย่างเดียวกันเพราะว่าสองมันซ้ำกันถูกไหม ตัวหลังมีสาม ห้า หกลูกมาเขียนสาม ห้า หกอันนี้คือโดเมน อาร์ หนึ่ง นะฮะอันนี้คือ range อาร์ หนึ่ง นะฮะจับคู่ทีนี้ สองคู่อะไรสองคู่สามชี้มา สี่คู่ห้าชี้มา แล้วก็สองคู่อะไรสองคู่หกก็ชี้มาแหกไหม แหกไหมเนี่ย แหกปะ แหกแบบนี้แหกครับแสดงว่าไม่นะฮะไม่เป็น ฟังก์ชันนะฮะ อาร์ หนึ่ง นะฮะไม่เป็นฟังก์ชันทันไหมทันไหม ไปทำเองข้อสองนะไปทำเองข้อสองนะครับ อันนี้มาดูข้อสามบ้างข้อท้าทายอย่างหนึ่งข้อสามเพราะว่ามันเป็น เนี่ยมันเป็นตัวแปรอย่างเนี้ยนะครับเป็นคู่ดับตัวแปรเราต้องแจกแจงมาแจกแจงยังไงก็แจกแจงให้เหมือนอย่างนี้ข้างบนเนี่ยนะครับ วิธีการทำก็คือ อาร์ สาม แจกแจงมาเลยแทนค่าธรรมดา ถ้าแทน y ด้วยเลขหนึ่ง นะสมมติแทน y ด้วยเลขหนึ่งนะ แทน y เป็นเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรได้สองถูกไหม x เป็นสอง ถ้าแทน y ได้เลขสองล่ะ แทนสองไปได้ x เป็นอะไรเป็นสามถูกไหมสองบวกหนึ่งเป็นสาม ถ้าแทน y เลขสามล่ะ ได้ x เป็นอะไร สามบวกหนึ่งเป็นสี่ถูกไหมแทนค่าก่อนแทนค่าแทนตรงเนี้ยแทนที่ y เนี่ย นี่แทนติดลบบ้างอ่ะแทนติดลบบ้างแทนทางด้านลบบ้าง แทน y เป็นลบหนึ่งล่ะ ลบหนึ่งก็ค่าสมบูรณ์ลบหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้ได้สองถูกไหม ทันไหมทันไหมแทน y ลบสอง ค่าสมบูรณ์ลบสองเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามถูกไหมฮะ อีกตัวหนึ่งพอละแทน y ลบสาม ลบค่าสมบูรณ์ลบสามลบสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนมีเยอะไปหมดนะฮะตามจริงแล้วเต็มไปหมดเลยอ่ะมาเขียนความสัมพันธ์ดูตัวหน้าตัวหลัง สอง สองทันไหม สาม สามทันไหมสี่ สี่ก็คือมีเลขสองเลขสามเลขสี่ก็เขียนสอง สาม สี่นี่คือโดเมนนะของ อาร์ สาม ทีนี้มาดู range ของ อาร์ สาม เยอะไหมดูสิ หนึ่ง สอง สามลบหนึ่งลบสองลบสามอ่าเขียนก่อนนะ ลบหนึ่งลบสองลบสามหนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะมาดูการจับคู่ก่อนอ่ะ สองคู่หนึ่งปึ๊บสองคู่หนึ่งได้ไหมตึ๊บนี่ สามคู่สองจึ๊บ สี่คู่สามจึ๊บ สองคู่ลบหนึ่งนั่นไงแหกแล้วนี่ไหมเห็นปะเห็นแล้วแหกแล้วเนี่ย สามคู่ลบสองนั่นไงแหกอีกแล้วเนี่ย แล้วสี่คู่ลบลบอะไรลบสามแหกทั้งหมดเลยครับเห็นไหมในรอยแหกไหมเนี่ยนี่แหกนี่นี่นะ แบบนี้คือไม่เป็นฟังก์ชันนะฮะ ทันไหม นะครับเพราะนั้นแบบฝึกหัดให้การบ้านเราทำแค่ข้อเดียวคือข้อสองนะครับไปตรวจสอบดูนะฮะทำเหมือนข้างบนนี่แหละนะครับ และหัวข้อสุดท้ายครับนะหัวข้อสุดท้ายแล้วนะในเรื่อง EP หนึ่งนะฮะ <laughs> คือการตรวจสอบจากกราฟว่ากราฟที่ให้มาเนี่ยเป็นฟังก์ชันหรือเปล่านะครับ วิธีการง่ายๆเขาบอกว่าให้เราลากให้เราลากเนี่ยนะ ลากเส้นขนานกับแกน y นี่คือแกน x แกน y ถูกปะนี่แกน x เนาะนี่แกน y ขนานคำว่าขนานคือนี่แกน y นะขนานคือขีดเงี้ยขีดลงมางี้ขนานขนานกันเนี่ยขีดลงมาเนี่ยขนานกัน โอเคนะ ถ้ามีจุดตัดมากกว่าหนึ่งจุดมากกว่าหนึ่งจุดนะ เช่นเช่นเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างจะไม่เป็นฟังก์ชัน ถ้ามากกว่าแต่ถ้ามีหนึ่งจุดเป็น ทันนะอ่ะมาดูโจทย์กราฟที่เขาให้ยังเป็นนี้นะ นี่กราฟเส้นตรงธรรมดาอ่ะลองลากขนานแกน y สิลากกี่ครั้งก็ได้อ่ะลากครั้งหนึ่งก่อนตึ๊บตัดกี่อันเนี่ย หนึ่งจุดนะ เป็นไหมเป็นนะฮะเป็นฟังก์ชันง่ายมาก ทันไหม อ่ะมาดูข้อสองข้อสองนะลากกี่ครั้งก็ได้ครับตัดจุดเดียวเนี่ยลากกี่ครั้งก็ได้ตัดจุดเดียวฮะเนี่ยจุดเดียวเป็นฟังก์ชัน นับแค่จุดเดียวนะลากแค่ มาดูข้อสองอ่ะข้อสองบ้าง ข้อสองสังเกตว่าเป็นกราฟคล้ายๆพาราโบลาตะแคงขวาลากสิ ตัดลากหนึ่งอ้าวหนึ่งจุดอ้าวสองจุดแบบนี้เป็นไหม ตัดสองจุดนะฮะ แบบนี้คือไม่เป็นฟังก์ชันนะฮะ อันนี้นะเออนะเพราะฉะนั้นง่ายไหม ง่ายครับง่ายมากเลยครับวันนั้นเดี๋ยวไปดูโจทย์กันเลยครับ อ่ะโจทย์มีทั้งหมดสี่ข้อนะครับในการดูว่าเขาบอกว่าพิจารณาว่าความสัมพันธ์เนี่ยความสัมพันธ์ที่ให้มาเนี่ยนะครับต่อไปเนี้ย เป็นฟังก์ชันหรือไม่โดยใช้กราฟเนี่ยโดยใช้กราฟถ้าโดยใช้กราฟเราต้องลากให้เส้นให้มันขนานแกน y นะฮะข้อหนึ่งเนี่ยข้ามเลยเหมือนตัวอย่างมาดูข้อสองครับ ครูจ้องจะลากให้ขนานแกน y อ้าวข้อนี้กราฟมันมีดิ่งๆแบบนี้ถ้าเราครูจ้องลาก อ้าวมันก็ทับกราฟเดิมดิถูกไหม ถ้ามันทับตัดกี่จุดเนี่ยโหตัดเต็มเลยตึมๆทับแบบนี้เป็นฟังก์ชันไหมไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ อ่าไม่เป็นฟังก์ชันนะ ทันไหมนะครับเดี๋ยวตอนสอบครูต้องจะทดสอบดูสักข้อสองข้อนะครับเรื่องแบบนี้นะ ทันนะอ่ะ ง่ายไหมง่ายมากอ่ะมาดูข้อสองอ่ะมาดูข้อสอง อ่ะข้อสอง มันมีแค่สี่ข้อครับมันง่ายมากอ่ะครูต้องเฉลยข้อหนึ่งก่อนแล้วกันข้อที่สี่แล้วกันข้อสี่สังเกตกราฟมันไม่ตัดไม่ต่อเนื่องกันคือกราฟหนึ่งอันหนึ่งเวลาลากก็ลากให้มันสมมติลากตรงนี้ตัดกี่จุดเนี่ยถ้าครูจ้องลากตรงนี้ ลาก ตึ๊กตัดกี่จุดเนี่ยจุดเดียวนะแต่เมื่อไหร่ถ้าครูจ้องลากที่มันเป็นจุดที่มันซ้อนซ้อนกันอยู่เนี่ยตึ๊ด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 นี่ตัดหนึ่งจุด ถูกไหมนี่ตัดอีกจุดหนึ่งจุดเป็นกี่จุดครับเป็นสองจุดเด้อ นะสองจุดแบบนี้เป็นฟังก์ชันไหมไม่เป็นนะครับ เออไม่เป็นฟังก์ชันนะ ทันนะนะครับแต่เมื่อดูข้อสามข้อสามถ้าครูจ้องลากนี่นี่จุดโหว่นะนี่กลมๆลงอันนี้ก็โล่งนะนี่คือทึบๆนะถ้าครูจ้องลากปึ๊บตรงนี้ ตัดกี่จุดเนี่ยอันนี้ไม่ตัดนะเพราะมันโบกนะตรงนี้ตัดกี่จุดเนี่ยหนึ่งจุดนะทันไหมหนึ่งจุดนะแบบนี้เป็นไหมแบบนี้เป็นฟังก์ชันนะ ทันนะเออเพราะฉะนั้น การบ้านของพวกเราคือให้ทำแค่ข้อเดียวในหน้านี้คือเอ่อ เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยครับ ข้อหนึ่งนะแล้วก็ข้างบนก็คือจะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับ อ่าข้อสามทำข้อนี้พอถ้าคนไหนสนใจทำข้อสี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบก็ทำไปเลยครับ นะครับ โอเคนะครับสู้ๆนะครับ